11:56 นาที
ออก
จากจุดที่1
ไปกันต่อ
ว่าเข็มชี้ทิศทางให้เดินไปทางไหน
แผ่นกล้อง
ตั้งมุม บอกเพื่อนด้วย
ใช้เข็มทิศตั้งมุมที่335 องศา
335 องศา
นาฬิกา10 นาทีถึงหน้าวัดหนองบง
ไปกันต่อ 13:16 นาทีกำลังจะออกจากวัดไปกันต่อ นี่นอกจากเป็นลูกเสือแล้วยังเป็นมิตรอีกด้วย
ไปตลาดเซฟฟัน
พอแล้วแหละน่าจะพอแล้ว
นี่ไง
พอแล้ว
ไปเรื่อยเลย
13:55 นาทีออกจากจุดที่3
ไปกันต่อ อ่ะเต้นหน่อย อ่ะเต้นหน่อย
14:21 นาทีออกจากจุดที่4
ไปกันต่อ เดินไปเดินไป ยี่
นี่ไงตรงนี้เราจะวาดรูปลงที่
มีคนเล่นน้ำด้วย
14:33 นาทีออกจากจุดที่5
ไปกันต่อ
อันนี้เวลา 14:41 นาทีจากจุดที่ 6
ไปกันต่อ มันหมอบอกกับพาย
ขณะนี้เวลา 15:17 นาทีถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับ